อันดับที่ 4 หุ่นยนต์สังหารของกองทัพไทย ต้นแบบในการผลิต ชื่อของมันคือ หุ่นยนต์ดิไอรอน สะเทือนน้ำสะเทือนบก ในความร่วมมือของทบไทยกับทบออสเตรีย สามารถติดตั้งกล้องโจมตีทำลายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระยะตรวจจับที่ 13,700 เมตร ระยะการยิงไกลถึง 4,000 เมตรกันเลยทีเดียว และยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด ติดตั้งเครื่องยิงจรวดทำลายรถถังได้อีกด้วย อันดับที่ 3 เขี้ยวเล็บใหม่ฝีมือไทยทำซุปเปอร์ยานเกราะล้อยาง ฐานการผลิตโดยคนไทย ต่างชาติให้การยอมรับ ชื่อของมันคือ R600 8x8 น้ำหนัก 25 ตัน ขับเคลื่อน 8 ล้อ ทำความเร็วได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งระบบลอยตัวในน้ำขนาดใหญ่ แบบอเนกประสงค์ สะเทือนน้ำสะเทือนบก วิ่งในน้ำได้ถึง 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตะลุยได้ทุกพื้นที่ บรรจุกำลังพล ยกพลขึ้นบกได้ถึง 18 นาย ขีดความสามารถรอบด้าน ลอยน้ำได้อย่างกับเรือ และยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย อาทิเช่น ติดตั้งปืนใหญ่ ปืนต่อสู้รถถัง ปืนต่อสู้อากาศยาน นี่บอกได้เลยว่าฝีมือคนไทยทำนะครับ ไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศอีกต่อไป อันดับที่ 2 โดรนไทย ต้นแบบในการผลิตพัฒนามาแล้วหลายต่อหลายรุ่น จนมาถึงเจ้าตัวนี้ใหม่ล่าสุด อากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ ชื่อของมันคือ DP-20A โดรนพิฆาตเป็นโดรนรุ่นใหม่ สามารถติดอาวุธหัวรบจรวดได้ถึง 16 ลูก สามารถโจมตีชี้เป้าหมายด้วยกล้องความละเอียดสูง ใช้น้ำมันบินได้นานถึง 40 ชั่วโมง บินไกลถึง 250 กิโล ชนิดที่ว่าบินข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นความร่วมมือของบริษัทเอกชน และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ งานนี้บอกได้เลยว่าเต็ม 10 ไม่หักครับผม 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น อันดับที่ 1 จรวดหลายลำกล้องของไทย สร้างเองผลิตเองอย่างภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น เป็นเวลานับ 10 ปี จนสามารถผลิตเองกลายมาเป็น DTI 1G เป็นจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถีพื้นสู่พื้น ขีดความสามารถระยะการบินไกล 180 กิโลเมตร ล่าสุดสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เผยข่าวดี ผลการทดสอบจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถี DTI 1G ตัวใหม่ล่าสุดของไทย ในระยะการยิง 150 กิโลเมตร ชนิดที่ว่าลงเป้าหมายทุกนัดอย่างแม่นยำ